โลกใบนี้เป็นส่วนหนึ่งของข้า ข้าเองก็เพิ่งจะรู้ นี่เป็นคำพูดของอาร์เซอุสโปเกมอนที่ได้ชื่อว่าเป็นพระเจ้าของจักรวาลโปเกมอนนั่นเอง คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าพระเจ้าองค์นี้นั้น เขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับ เรื่องที่หนึ่ง ร่างจริงของอาร์เซอุส ร่างของอาร์เซอุสที่พวกเราเห็นเป็นร่างยืนสี่ขานั้น เป็นร่างที่อาร์เซอุสสร้างขึ้นมาอีกทีนะครับ ร่างจริงๆของอาร์เซอุสนั้นเป็นเพียงแค่กลุ่มก้อนพลังงานแสงสว่างที่อยู่นอกจักรวาลเท่านั้นนะครับ แปลว่าอาร์เซอุสเนี่ยเขาสามารถที่จะกำหนดรูปร่างของตัวเองได้ตามใจชอบนะครับ จะให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับมนุษย์ก็ได้ หรือจะให้เปลี่ยนแบบยืนสองขาก็ได้เช่นกัน แต่เขาคงจะชอบรูปร่างแบบนี้มากที่สุดนะครับ ที่ยืนสี่ขาเนี่ยก็เลยปรากฏร่างนี้ออกมาให้พวกเราเห็นนั่นเอง พลังที่สอง ร่างจำลองของอาร์เซอุสในเกมโปเกมอนเลเจนด์อาร์เซอุสเมื่อเราเคลียร์ทุกอย่างในเกมได้แล้ว แล้วได้รับอาร์เซอุสมาจากตัวอาร์เซอุสเอง ซึ่งจริงๆแล้วอาร์เซอุสที่เราได้รับมาเป็นเพียงแค่ร่างจำลองที่อาร์เซอุสตัวจริงนั้นสร้างขึ้นมา หมายความว่าอาร์เซอุสนั้นสามารถสร้างร่างจำลองของตัวเองที่อ่อนแอกว่าตัวเองได้นะครับ เพราะว่าแต่เดิมเขาก็เป็นโปเกมอนที่สามารถให้กำเนิดโปเกมอนตัวอื่นที่มีอำนาจรองลงมาจากตัวเองได้อยู่แล้วนะ อย่างเดียวก้า เพาเกีย กิราติน่า กาดอนไทโอกา และคูซ่า เซอร์เนียส อีเวลทัล ซีการ์ด นี่คือโปเกมอนที่อาร์เซอุสเนี่ยสร้างขึ้นมาหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะสร้างตัวเองในเวอร์ชั่นที่อ่อนแอกว่าขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถึงแม้ผมจะบอกว่าอ่อนแอกว่าเนี่ย แต่ความแข็งแกร่งของมันก็มากพอที่จะชนะโปเกมอนในตำนานตัวอื่นได้ แทบทุกตัวเลยนะ ไม่ธรรมดานะอาร์เซอุสร่างเนี้ยร่างจำลองเนี่ย เนี่ยแหละครับคือพลังอย่างที่สองของอาร์เซอุสนะ พลังอย่างที่สามการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง อาร์เซอุสได้แสดงให้เราเห็นว่าในอนิเมะภาคเจอร์นี่ตอนพิเศษของเขาที่เขาได้โผล่ออกมาช่วยซาโตชิหยุดฮีทานด้วยการสร้างคุกน้ำขึ้นมาขังฮีทานเอาไว้ แสดงให้เราเห็นว่าเขาสามารถที่จะบิดเบือนความเป็นจริงได้ อย่างการที่แบบน้ำโดนกับแมกมาแต่กลับไม่เกิดควัน แถมน้ำยังสามารถที่จะขังอะไรก็ได้ไว้ด้วยอีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ในหลักความเป็นจริงแล้วน้ำไม่สามารถที่จะขังอะไรได้ แต่อาร์เซอุสสามารถทำให้เกิดขึ้นจริงได้ แถมน้ำที่เกิดขึ้นมายังไม่เกิดควันเวลาโดนกับแมกมาอีก เป็นการแสดงให้เห็นว่าอาร์เซอุสสามารถบิดเบือนกฎของธรรมชาติ บิดเบือนเหตุและผลได้ ก็แง่ละครับ เขาเป็นพระเจ้าของจักรวาลโปเกมอนนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงกฎเกณฑ์ธรรมชาติทั้งหมดก็เป็นสิ่งที่อาร์เซอุสนั้นสร้างขึ้นมา การที่เขาจะเปลี่ยนแปลงกฎหรือบิดเบือนกฎก็ สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ พลังอย่างที่สี่ การส่งผ่านพลัง อาร์เซอุสนั้นเขาเป็นผู้สร้างจักรวาลหรือ multiverse ของโปเกมอนขึ้นมา ต่อให้เขาจะไม่ได้เข้าไปในจักรวาลนั้นๆ เขาก็สามารถใช้พลังของตัวเองไปถึงจักรวาลพวกนั้นได้ ขอแค่อยู่ในอาณาเขตของ multiverse โปเกมอนก็พอ อย่างที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือตอนที่เดียก้าเพาเกียถูก Red Chain หรือโซ่แดงควบคุมให้สู้กันเอง ซาโตชิก็ได้ขอพรให้อาร์เซอุสเนี่ยช่วยปลดปล่อยเดียก้าและเพาเกียให้เป็นอิสระ ซึ่งแน่นอนว่าอาร์เซอุสเขาไม่ได้อยู่ในจักรวาลนั้นไม่ได้อยู่ต่อหน้าซาโตชิ แต่เขาสามารถ ที่จะรับรู้ เจตนาของซาโตชิได้ และก็ช่วยเดียก้าเผาเกียไว้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในจักรวาลที่ซาโตชิอยู่ด้วยซ้ำ เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจของอาร์เซอุสว่า ต่อให้เขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปในจักรวาลเนี่ย อยู่นอกจักรวาลเขาก็สามารถใช้พลังไปถึงได้ นั่นก็แปลว่าถ้าคุณอยู่ใน multiverse ของโปเกมอนเนี่ย คุณไม่สามารถหนีรอดจากพลังของอาร์เซอุสได้ ถ้าอาร์เซอุสคิดที่จะลบคุณให้หายไป หรือจะทำอะไรกับคุณเนี่ยก็ทำได้หมดเลย ไม่สามารถที่จะหนีพ้นได้นั่นเองนะครับ พลังอย่างที่ห้า การรับรู้ทุกสรรพสิ่ง อาร์เซอุสนั้นสามารถที่จะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในจักรวาลหรือ multiverse ของโปเกมอนได้ เฉกเช่นเดียวกับข้อเมื่อกี้ ที่อาร์เซอุสสามารถใช้พลังไปได้ทุกจักรวาลถูกไหม ในระดับนี้อาร์เซอุสเขาก็สามารถที่จะรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน multiverse ของโปเกมอนได้ รู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างที่พวกซาโตชิกับคนในอีกจักรวาลหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะขอพรกับอาร์เซอุสนะ พูดง่ายๆก็คือคนสองจักรวาลเนี้ยพยายามขอให้อาร์เซอุสเนี่ยช่วยปลดปล่อยเดียก้าและเพาเกียให้เป็นอิสระ แน่นอนว่าอาร์เซอุสสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกพวกนั้นได้ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในจักรวาลนั้นด้วยซ้ำนะครับ เออ แต่สามารถรับรู้ถึงความต้องการของคนทั้งสองจักรวาลได้อะ เป็นการแสดงให้เห็นว่า ถ้าคุณอยู่ใน multiverse ของโปเกมอนเนี่ย อาร์เซอุสเขารู้หมดเลยนะว่าคุณกำลังทำอะไร อยู่ที่ไหนนะครับ อย่างคำที่เขากล่าวไว้นั่นแหละว่าพระเจ้านั้นรู้ทุกอย่างนะครับ พลังอย่างที่หก พลังในการเหนือกฎเกณฑ์อาร์เซอุสนั้นเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ของจักรวาลหรือ multiverse อย่างแน่นอน เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงได้ด้วย หรือจะสามารถเดินทางข้าม multiverse ไปยังอีกจักรวาลหนึ่งก็ได้เช่นกัน เขาสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ขอแค่อยู่ภายใน multiverse ของโปเกมอนก็พอนะครับ เรียกได้เลยว่าพลังประเภทควบคุมมิติเวลาอะไรพวกนี้ไม่สามารถที่จะใช้ได้ผลกับอาร์เซอุสได้ ยกเว้นแต่พลังของตัวอาร์เซอุสเอง อย่างเช่นพลังควบคุมเวลาของเดียลก้า นี่คือสาเหตุว่าทำไม The Movie พวกซาชิถึงสามารถเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์และทำให้อาร์เซอุสเปลี่ยนไปได้ด้วย เพราะว่าพลังเวลาของเดียลก้าเนี่ยมันก็คือพลังที่อาร์เซอุสมอบให้กับเดียลก้านะครับ เลยทำให้พลังเวลาของเดียลก้าเนี่ยใช้ได้ผลนั่นเอง เผื่อบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ้ย อยู่เหนือกาลเวลาไม่ใช่เหรออาร์เซอุสเนี่ยทำไมพลังเปลี่ยนแปลงอดีตของ เดียลก้าถึงใช้ได้ผลกับอาร์เซอุสเนี่ยแหละครับคือสาเหตุ พลังอย่างที่เจ็ด พลังในการสร้างและทำลายอาร์เซอุสสามารถที่จะสร้างหรือทำลายอะไรก็ได้ เหมือนกับดีดนิ้วนะครับ ก็คือง่ายเหมือนดีดนิ้วนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าเกิดอาร์เซอุสเจอกับจักรวาลที่ตัวเองไม่ชอบ เป็นจักรวาลที่มีแต่คนเลว หรือเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น อาร์เซอุสสามารถที่จะทำให้จักรวาลนั้นเนี่ย ถูกทำลายหรือลบให้หายไปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปในจักรวาลนั้นด้วยซ้ำ แน่นอนในทางกลับกัน เมื่ออาร์เซอุสทำลายจักรวาลที่ไม่ดีนั้นไปแล้ว อาร์เซอุสสามารถสร้างจักรวาลที่ดีกว่าขึ้นมาแทนได้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าอาร์เซอุสสามารถทำลายจักรวาลได้ง่ายขนาดนั้นทำไมใน The Movie ที่เปิดตัวอาร์เซอุสเนี่ยทำไมอาร์เซอุสไม่ใช้พลังนี้ในการทำลายจักรวาลของซาโตชิไปซะเลยนะครับ เป็นเพราะว่าอาร์เซอุสในสมัยนั้นเนี่ยเขายังไม่รู้จักถึงพลังที่แท้จริงของตัวเองนะครับ เขานึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่โปเกมอนที่ทรงพลังเฉยๆนะ แต่ตอนเนี้ยยุคปัจจุบันเนี้ยเขารู้แล้ว แปลว่าถ้าเขาเกิดมีความแค้นหรืออะไรกับพวกมนุษย์อีกเนี่ยเขาสามารถที่จะลบจักรวาลให้หายไปเลยได้นะ ไม่ต้องมาแบบปล่อยพลังอุกกาบาตใส่เหมือนใน The Movie อีกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าอาร์เซอุสเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งและก็อันตรายมากๆนะ สามารถที่จะสร้างหรือทำลายจักรวาลได้อย่างง่ายดายเหมือนกับการดีดนิ้วนะครับ แล้วนี่คือพลังและความสามารถของอาร์เซอุสที่ปรากฏมาในอนิเมะให้พวกเราเห็น แน่นอนว่าจริงๆแล้วอาร์เซอุสคงทำอะไรได้มากกว่านี้อีกเยอะนะครับ แต่ผมแค่รวบรวมที่เขาโชว์ให้เราเห็นในอนิเมะเท่านั้นนะ ถึงแม้ว่าอาร์เซอุสจะเป็นโปเกมอนที่แข็งแกร่งแล้วที่โกง โอ พี แบบสุดๆ แต่เขาก็ยังมีจุดอ่อนหลายจุดนะครับทุกคนก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะ เป็นคลิปที่ทำความรู้จักกับอาร์เซอุสนะ ไปลองดูได้ก็จะรู้จักกับอาร์เซอุสมากขึ้นว่าเขาเนี่ยมีเรื่องราวยังไง มีการเปิดตัวในตอนไหนบ้างนะครับ ก็คลิปวันนี้มีแค่นี้แหละ ไปละ